เอาพ่อบังคับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับช่างน้องแค่คือเก่าพี่น้องกินข้าวแรง
สบายดีป่าลุง
เอามาเบิ่งให้
เมื่อกี้เขานุ่นนอกไงเด้อ
ไม่มันกินยังมากว่ามื้อนี้
อาหารเฮาพี่น้องก็คือ แกงไก่แล้วก็ลาบซีน
ลาบซีนแม่เฒ่าแบ่งให้ ขอบคุณแม่เฒ่า แม่เฒ่าแม่ไอ้บอยนั่นแหละพี่น้อง
มามาพี่น้องกินน้ำกันบ่เว้าหลายอย่าห้าง
ขอบใจหลายๆแม่เฒ่าแบ่งลาบซีนให้อาหารแซ่บ
เอาเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้
ยา
แหมนทา
สบายดี
สบายดีพี่น้อง เออ มัม อ้าวว่ามัมมัมนะ ข้าวสิกินหยัง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มัมกับหยัง
แกงไก่ ลาบซีนไว้
เออเออเอาติ๊บเขาติ๊บเขาเออเอาอยู่ในติ๊บเขานี่เอออยู่ในติ๊บเขา
กูได้ไข่นก ลาบเอาดอกไก่ มัน
เอาหยัง เอาหยังข้าวเอาหยัง
สบายดีพี่น้องกิน
บัดเมื่อนอนน้ำน่ะบ่ได้กุ้มคืนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้กินข้าวแลงตะเว้นได้พี่น้องมื้อนี้
ลาบซีนหากบ่มีพักพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อนอนน้ำน่ะบ่กุ้มคืน
จาง
ไม่เถา
เฮ็ดคงจางคงเฮ็ด
อืม อืม
เด้อของหำ
นี่ มมมมมม
ยังหอดนี่จ้ะ
ไก่
จางสุดเลยแซ่บเลยเนาะ
มมม
เอาไปใส่ได้ไหม แม่เอาไปใส่ดิ
นี่คอยกินจ้ะ เอาไปซน เอาบ่วงเขาได้ล่ะ บ่วงสี่อะ
แม่บ่วงได้ไหม
พ่อคือบอกเขาไปนะ
กินของ
อืม
ของบก
หาเขาคลิปอ่ะค่ะ
เอาเอา
กินทั้งข้าวกินทั้งข้าวปุ้น
เจ้าก็บอกกินเขาเจ้าก็กินข้าวปุ้น
เออกินไม่ปลา อยู่ที่เมืองล่างเด้อเอาไปเก็บได้
มัน
อืม
ได้เลยค่ะ
ยังกระแหล่งทางตลาด
บ่วง
ไม่ยืมฉดหน่อยนะไม้ลูกเทินเฮ้ย ไปเอาบ่วงนะ สามเถื่อเลย
อืมอืม
กูก็อยู่นำกันกูมือเบิดมือเบิดเว้น มันก็กูนอนนำ
ที่มา
เอา ไปไป วายมาเอาจ้ะ ยังใส่น้ำยังเลยแทน
มันน่ากะอี
น้ำยังอันนี้เดี๋ยวดู
น้ำอันนั้นน้ำจาม น่ากะอีเอามันก็เอาลูกมันกันเศร้าเลยนะเอามันหักบ่หยวดต่อ
แล้วเดี๋ยวมันให้อีก
มันหายเงินหูเงินตาแทน
ให้นะเอายังเหยาะก็บ่เอา ถ้าได้ให้นะโทรศัพท์กับข่อยบ่เอาข่อยบ่สนใจหยัง
ดำไผ่
ข่อยบ่เอาหยังจักอย่าง
ถ้ามันรับไปอีกก็สิประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะบัด
บ่ฮะ
บ่รับง่ายนะแม่ถ้าได้ตื่นนะแม่ถามอีแม่แล้วนะ ถามอีแม่กับอีพ่อแล้ว ว่ามันเป็นอะไร
รับกับบ่รับยาวอีก
บ่ได้นอนอู่เด้
ข้าวผัดข้าวบัวพริกหมูแซ่บเลย แซ่บข้าวผัดทั้ง
พอบัน
เรื่อง
พอบันปั้นยังว่า
กินสีมือ
สุดยอดนี่สีมือกูใส่หมวกนี่
เราบอันนักนี้นะ
พัดน้ำกันมือเสา เสี่ยวสองเสี่ยวแข่งกัน ของเพิ่นนานขอมือขอลูกทีมของเพิ่น ไอ้มีนะผู้เดียวเพิ่นนานอีชุยอีดาว
เขาใกล้แล้วแม่กินใส่แม่พริกใส่เขาน้ำเด้อ
ท่านอิ่มนะยา
คันอิ่มแล้วก็อย่าฟื้นตัวเองบัดอยากก็กินใหม่
ไอ้มีนั่นมีแต่เฮาตักเขาให้
อืม
มันหลังบ้าน
ยังขี้เกียจเกี้ยว
คือ
เอาคนตักเขาให้เพิ่นนั่นสองคนสามคน
อีดาวมันสูงเนาะ ใหญ่จนสูงกว่าอาแคทเลย แทะกันเบิ่งคลิปกูแล้ว สาวดาว
รถไผวะ ลงมาหันงูคืน
โดนมันไป
หางูบ่
เพิ่นมาหางัวบ่ บ่ตุ่นก็มาหางัวบ่
เศร้าใหม่นะบ้านอีกเลย
ใส่ปลาดุกอีกอย่างคือเออใส่ปลาแดกอีกอย่างคือชุนกัน
มาหาเดือนแล้ว
เธอกินชุน
ใน6 เดือนล่ะ
อืม
แพ้กระบอกเสือเฮา
ไปจอเอาไป
เนี่ย
เออ
ยามินเฮากับยามินแล้วก็เอาของเรา
อ่ะมีข่าวว่าเลย สิได้ยังสิได้หา จะเลย
ลูกให้เลยปีป้าย
อืม
กำลังเฮียนย่างกำลังย่าง
แม่เขาก็ได้เรียกขึ้นมา
บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ
เจ้านางได้จะเอาสวย เอามันกินปอง
แล้วนั่งก็เขาหน่อยฮะ
อืมอืมอืม ตกล่างเด้อ
อืม มันจะไข่ก่อนนะ อ่ะมันคือครับ
ให้พอมาแค่นี้นะ
เบอร์เป็นมันไม่ได้
ท่านอยู่นะคืออยู่ยังกลางเว้นนี่ใครอยู่นะยังกลางคืน อย่าตอดว่าสู้อย่าเฮ็ด
เราตู้ที่กูได้ไปใส่
สู้กูสิขาดขา
อยู่ดอก
อย่าตอดหอย
ว่ามันใหญ่นะ บ่ให้มันไปน้ำมันสักเห็นได้ได
อันยังก็ได้นะ
ลูกจัดการมาเนาะ
มาต้นนั้นแหล้วพอเอ้ย
มาแม่
เออไปเห็ดกับเขาได้หั่นน่ะ
ลูกเราก็สิลืมมาทำนี่เนาะประมาณลืมประมาณ2-3 เดือน เดือน2 เดือนนี่แหละ ของบางหันบางหัน
มันอยู่ไพ่นะเกี่ยวเขาแม่ก็แค่กิเลสนี่เด้
ลื่นบางหันอยู่ประมาณ2 เดือนเนี่ย
อันนี้จะกินง่ายๆรู้จัก
ลื่นบางหัน
ทำฉลามทำฉลามไปเนี่ย
ต้องลูก
ไปในพ่อใหญ่ไปลูก
เขาเป็นกระโจกก็ลงมาหาแม่พี่มาลูกมา มาเอามันน้ำเอานะเอาสิเอานะใส่มาเด้อมาเด้อเอาสิเอาออกออกใส่ใส่ด้วยออกออกเลยลูก
มามามาให้เอาที่เข่ามา
น้ำเอานะมีออกออกมาหาแม่พี่มา ไว้น้ำเอาบังคับนะในเสือเอาบังคับนะไว้ไว้ มา ออกออกน้ำเอาบังคับนั่น
เบิ้งเขาดัง
มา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 นี่
ไปปะ
ไป
เอาไม้ไปเอาไก่มาให้อันเอาไข่นะมันจำไป
มึงให้มันไปในพ่อใหญ่มะ ไปในพ่อใหญ่เนาะ
อืม
เอามาใส่มาให้เอาไข่
มามา
ลงจาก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 
น่ะอุ้ยยะยะ ยะ
พอ
แล้วขี่รถอะไรลูก
เอา
น่ะน่ะ
ให้เขาบวงนะ
เอามาบวงนะลูก
อย่าพี่มันเขาเค้ก ขีบเขา
เอาค่ะผมยังเจออยู่ดวงดี อันนี้มัน
ซาเล้งนะมือเช้านะเอาต้น แก่ไปแต่หน้าพอหัวเลย แก่ไหวเบิดแล้ว สิค้ามาเทแล้วสิค้ามาอายก็ขึ้น น้องก็เป็นโคคาบบืนพันนา ฮัก พากันเอารถไทยลงไปเอา ปาดหน้าตายังบ่เศร้า รถซาเล้งเอามาฮัก
เสียงใช้เว็บ
ได้เถื่อแล้ว มือเถื่อเดียวดอก
คันเราเฮ็ดเขาเชื่อมเรื่อยๆแม่นบ่เจ็บ บักเฮิงมาเชื่อมนะว่า อันนี้พอจำนี่
เสียโพดโพพี่น้องเอ้ย
กี้ก็แห้งอยู่กรุงเทพมาเฮ็ดก็จะมื้นบ่ได้ มันตายแล้วจะลิ้น
ตอนจิ้นไม่เท่าก็เห็นให้เกรงใจแท้ๆพวก
สามคำตอนชิ้นอีนี่ว่าบ่ จูงถ้วยก็ไปจ้อยจ้อย
แกงไก่เท่าแม่กา
บ่มีหัวตอน
ก็ยังว่าเดือนทองเดือนสามเลยพี่น้องเอ้ยน้ำน่ะจักมาแต่ไส
มืดหน้าพี่น้องเพิ่นดีหลากหลาย
ใช้อยู่ไหวไหวก็บ่เบิด น้องชายหลานน่ะไปบุญพี่น้องท่านได้มา
แยะ
ปูน่ะบ่เห็นหอดเขียด เขียดน่ะแต่โคโค่ นี่นะอยู่ในพายหลุมนี่แม่พายหลุมเขาอาไปอันเนี้ย เราบ่เห็นหุ่งหรือว่าได้บ่หุ่งอำเรา
โคมมันจับตา
เมื่อก็เลยเราอะข่อยบ่เห็นเขียดเราอะ เราอะข่อยบ่เห็นเขียดข่อยสิเมื่อก่อนเราอะ สุเจ้าก็คือเห็นเราอะ
ขึ้นก่อนนะกะลงจะไพ่ไป ไพ่เดียวลงถุงนา
11เลย
ไปกินนกเขียด นะตอนกับลูก พญาเมไปนั่นเก่ามัน
ไม่ใช่พูดนะ
หาเขียด
ยังหน่วย
ทงหน้าละแต่ทงหน้าลง
จะมาขี่รถเมื่อ ออกไปบริจาคออกไปแจกของ
เก้าคนเนี่ย เขียดอยู่หัวมันสิบ่ดับบ่
อันน้อยก็ซองเฮ้ย สามยาแม่
หน่อยสิบ
หกอีหลา เพื่อนอีหลาสาม
ลาแล้วพี่น้อง
หาแล้วเหรอ
โบ เบ้า พวกมันนี่ตื่นอีกคนหนึ่ง
ลาละพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่
โอ้ยอยู่ดี
ป้า อยู่ดีมีแฮงบุสุขุสุขคนสบายดี